สวัสดีครับพบกับผมช่องสตีนะครับ วันนี้จะพาช่างกล้าไปเอาเครื่องกลึงนะครับ เครื่องกลึงมือสองครับ
โบราณ เครื่องคือมือสามมือสี่มั้ง
มือสี่จักบาทจักบาท
หมื่นสองครับ
หมื่นสองนะ
หมื่นสอง
เครื่องกลึงในตำนาน
ฮะ
หมื่นสอง
ก็ถึงเลย
ใช้ไม่ได้
หมื่นสองนะครับ
ต้องเอามาซ่อมใหม่ครับ
เดี๋ยว รอไปดูครับว่าสภาพจะเป็นยังไงครับกำลังเดินทางครับ เออจากเสียระบบครับ ช่างกล้าช่างกล้าครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ อยู่ไหนนะอยู่บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์อำเภอชำนิครับบ้านปะคง
ครับ
ไปกลับก็ประมาณกี่ร้อยโลครับ
เดี๋ยวเราเดินทางแบบแป๊บหนึ่งนะครับ
สาวๆแถวนั้นก็รอรออยู่นั้นนะครับเดี๋ยวไปหา
เดี๋ยว warp เดี๋ยว warp ไปนู่นเลยนะครับ
ไปหอมอะไรคำบาทที่สร้าง
มาครับมาดูคลองใต้ดินนะครับช่างกล้าว่าคลองใต้ดินนะฮะ
เขากำลังสร้างอยู่ครับนี่ครับนี่ดูโรงโม่ปูนครับนี่
ไหนไหน ไหนไหน
นี่ครับ
ถึงยัง
ถึงแล้วนี่
ไปอีกครับไปอีกไปอีก
ตอนนี้นั่น
เขาจะถมดินไว้ข้างบนนะครับแล้วก็จะปลูกข้าวข้างบนเหมือนเดิมนะครับ
เคยเห็นไหมครับจากเมียน
แต่เขายังทำไม่เสร็จครับ
เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นเลย
อลังการครับ ไม่ใช่นี่ลงโค้ง
เลย นี่ครับถึงแล้วถึงแล้วครับอันนี้ไปเอาเครื่องกลึงอันนี้ก็พามาดูคลองใต้ดินนะฮะ
เออ
นี่
โอ้สีนะโอ้โหสุดว่ะ
โอ้นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ
มันบอกได้คุณวะ
มันดีอ่ะ
ปูน นี่นี่เบื้องต้นเบื้องข้างนี้มันจะชัดนี่
นี่นี่ไปสีเลย
นี่ครับ
อุ้ยเจ้าว่ะ
อ๋อเขาจะโมเป็นสี่เหลี่ยมนี่ครับโอ้ปกคอยใหญ่ปานใดหรอกวะ
บ่เปรียบ
กะใหญ่น่ะบ่ค่อย
สามเมตรนะ ครึ่งครึ่ง
กะขี่มอไซค์ได้แหละ
อันนี้เรากำลังเดินทางจะใกล้จะถึงแล้วนะครับ
แต่ซื้อ
ใกล้จะถึงหรือจะถึงอยู่อย่างนี้อัน
อีกไกลอยู่
มาจากบ้านก็
ไอ้ถึงอันนี้
ประมาณกิโลนี่เก้าสิบโลด้วย
เก้าสิบโลได้ครับ
อย่าจะโดน
เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ มาครับได้มาถึงแล้วนะครับ
โอ้นั่ง
โอ้เลอะเทอะหมด
มาดูเครื่องกลึงนะครับ
ดูดูก่อนครับดูก่อนนะ
เอาเครื่องเครื่อง ของมาอยู่
นี่ครับ ยกนี่เด้อยู่นี่ก็มีอูต่อรถนี่ยก หกล้อเขาว่ามีอัน โอ้นี่ยกใส่สัน
แบบนั้นแหละ ต้อง
นะครับ มาครับ อันนี้โซนิคคายหมื่นหนึ่งครับ
สนใจไหมครับ
นี่ครับ หมื่นสองนะครับดูสภาพครับ โอ้ปลาลูกสูปลาลูกสูได้อยู่
เออก็ มันตรงได้หลายอย่างกว่านั้นงั้นเดินเข้าเดียว
เพราะเรื่องนี้คืออะไร
นี่ครับ เครื่องกลึงโบราณนะครับ
เครื่องเกี่ยวได้แต่ว่าเดินออโต้บ่ได้ เดินออโต้แบบปาดหน้ากึ่งปอกออโต้บ่ได้ไหม อืมตะปูหลายแห่งใช่
ราคาหมื่นสองนะครับ
ที่บอกเก็บนะ
นี่แควนใส่นี่เลยวะนี่
อยู่พี่
หักเลยสิหักกับผม
หน่อยให้ตัวนี้
ถ้าต้องค่อย
ไหน
กันนะ
ขึ้นขึ้นโน่นนั่น
มึงมาตัวนั้น
เอาบอลนี่เอาบอลใส่ใส่กับมุมเสาอ่ะ
ค่อยขึ้นเสาดีกว่า
มึงเสาอันน่ะ
นี่เสานี่พอดีนี่ตัวกลาง
หาหมองไหนที่มันโค้ง
นี่นะเก่ง ระบบสี่คนยกบ่เป็น
ขึ้นพี่วะ
เฮ้ยถือว่าเดี๋ยวลง
มันกิ่งบ่ได้นี่วะมันเป็นขาสิ
กันนั้นต้องตูดตูด
นี่ครับ
งัดตูด
เดี๋ยวจะทำการยกก่อนนะครับยกขึ้นรถครับ ได้บ่
อู้พี่
บ่ติงเลยวะ
อู้มันเป็นเด็กมึงป่ะ
นี่มัน นานเลย
เออเบิ่งเบิ่งคนดำเอาไว้รถเขาเล็งคอย
ขึ้นได้นอเราขึ้นได้
ฮะ
นี่มีแต่ข้านนี่เลยพอดีนี่ข้าน
เดี๋ยวงัดออกก่อน
มันจะอยู่บ่ค่ะ
มันมันคันเอาข้านี้คัน
เอาข้านนี้ดีกว่า
บ่บ่อยู่บ่บ่อยู่
มันจะปีนพับคางนี้
อืมเห็นบ่นี่
เออว่ะ
บ่อยู่บ่อยู่
ข้านกลางนี่
นี่นอกจากเขาจะเอาเหล็กเอาไม้มาผ่าน ข้างนั้นก็ขาหลอก
ถามว่ามีคาหรอ มาดูมันยกขึ้นได้ไหมครับเนี่ย
อะไรเติมลมมานั่น
แจ็คจอนังก่อน
เอากัน
ครับเอาเครื่องกลึงขึ้นเสือครับ อ๋อนี่ นี่ครับได้ทำการขึ้นเลยครับเน็บเน็บใส่หูขึ้นครับ มาเซ็นก้อนหัวร่างกาย นี่มัดพวกนี้นี่ ต้องมันกับมัดเนี่ยโยกใส่ขวาห้าหมด ต้องมาใส่
นั่นแหละจะมัดสี่มุมมัดเป็น
บอกมันนี่ก่อน เชื่อ มันจะดึงหูนะ
คุณมามัดหัวตัง ดึงหัวตัง โอ้ยคุณหัวโอ้โหสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อน นี่ครับได้ยกเครื่องกลึงขึ้นเสร็จแล้วนะครับ
รถยางรั่วครับ
กำลังกลับบ้านครับแต่มีปัญหารถเหยียบตะปูครับ
อย่าซีรวด
รั่วอยู่ครับหาที่เติมลมไม่มีครับตอนนี้ครับ
นั่งไกล
อันนี้กำลังกลับบ้านนะครับ
นี่นี่นี่โมเมนต์เลยเห็น
ก๋วยเตี๋ยวดีเนาะ
เห็นเขาหอยย่างไว้อยู่
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวหาที่ร้านปลายางนะครับ
ปะย่างกันหน่อย
และขันท่าย่างไงแหละมึงเอ้ยนี่ทำมาท่าจับกูบน
นี่ครับ เดินทางกลับบ้านครับยามเย็นๆนะครับบรรยากาศดีๆ โอ้ย
ขอเพลงเขา
เพลงมันเป็นยังเนาะ ก็เปิดปิดเปิดปิดเหลือมันตัดกันเป็นยังหามเกินหนึ่งที่อ่ะ นี่ครับ
อ๋อพอจะได้วันโดนเลยกับสิเพลง
ชิบหายแล้ว ใจใจเขาเลย
เครื่องกลึงแสนสองฮะ
นี่หกหมื่นเก้าไฟบ้านเลย เยี่ยม
เดี๋ยว
ผมมีเงินแล้วหมื่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวดีเนาะ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าไปบ้านเลยนะครับเดี๋ยวไปดูตอนยกลงครับ ตอนยกขึ้นไม่ได้ถ่ายครับไม่มีใครช่วยถ่ายมีแต่คนยก
ไม่ใช่เสื้อเลย นี่อย่างผม
ถ้านี่ใส่ตัวนี้ตัวนี้ปวดหูไหมใส่ปวดไหม
ครับ
ปวดแบบว่าบางทีนอนทับมันยังปวด
เครื่องกลึงตอนนี้ถึงบ้านนะครับ
เครื่องกลึงคุณปู่ครับ
หนึ่งสอง
ต้องเอา ฝาท้ายออกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวงอครับ
เดี๋ยวยกลงนะครับหนึ่งครับ
ยกลงครับไม่รู้จะเอาตรงไหนดึงอีก
เน็บเน็บใส่หูลงเลย เน็บ
มันดึงยังไงบ้างวะ แข็งอยู่
บอ
บ่ประคองประคองเลยไหม
เวลามันบีเลยมันเล็กกองมันบางมันบีมันบีนี่ครับได้เอาเครื่องกลึงมาถึงแล้วครับยกลงเรียบร้อยครับ
เสียเส้นไปหลายวันครับ
มาดูครับเครื่องกลึงหมื่นสองฮะ
ปวดเอวครับ
โอ้ <laughs>
นี่ครับระบบสวิตช์ครับโบราณครับกุ้นปูครับนี่ครับ
สับซ้ายขวาครับ
หมุนซ้ายหมุนขวาครับ
นี่เกียร์วะ
อันนี้คือเกียร์ตัวนี้
เกียร์มั้ง นี่เด้หมุนกดแล้วก็ดึงลงดึงขึ้นเบิ้ง
เออก็นั่นแหละมันนี่ตัวหมุนหมุนหมุนเครื่องเกียร์นี่ อันนี้ว่างว่าง
อันนี้อันนี้ก็เกียร์กัน
อันนี้อันนี้ว่าง
นี่ก็เกียร์นะ
ตัวนี้เดี๋ยวนี่บ่ทันได้ลอง
คือฝืดเลย
มันบ่เคยได้ใส่นี่
โอ้
ไม่เคยได้ใช้
นี่อือหือ
ประมาณนี้นะครับ
ฉันจะเปิดฟ้าดึงมึง
โอ้น็อตตัวนี้ยังใหม่ยังครับยังไม่มีหวานครับ
มันมันห้างหนูอยู่
จับสีครับจับสี
เออ โอ้หนู มีหนูไหมนี่เลี้ยงหนูขายไหม
ต้อง
ครับสายพานครับ
ต้องถอดเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ
ต้องทำความสะอาดหมดครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่ไม่มีตังค์ครับ
แล้วเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมาดูครั้งต่อไปครับว่าจะใช้งานได้ไหมครับ
ตรงได้ครับเสียตังค์แล้ว